สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเชอรี่ไลฟ์สล็อตเหมือนเดิม วันนี้เชอจะพาทุกคนมาเล่นเกมกิเลนหน่อยละกันไม่ได้เล่นหลายวันละมามีทุนอยู่ 7,500 บาทนะทุกคน เชอขอเล่น bet 100หน่อยละกัน ได้ข่าวมาว่าตึงจัดเลยเหรอกิเลนช่วงนี้ เชอก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะทุกคน ช่วงนี้ติดมาจองหนักมาก โอ้โห ตึงจริง เชื่อแล้วว่าตึงจริง โอ้โห ตายแล้ว ต้องกำลาบหน่อยแล้วไหม ตึงๆเนี่ย อุ้ย น้องวายบึ๊บ เอ้ยไหลดีอยู่นะทุกคน แต่ก็ไม่เท่าไหร่ จ่ายน้อยไป ตึงจริง <laughs> ได้อยู่นิดนึง นิดๆหน่อยๆ โอ้โห ตายแล้ว โอ้โหทำไมตึงอย่างเงี้ย เอ้ย สวยนั่นแหละ ไหลอีก เออ นั่นแหละ สวย ปึ๊บ น้องวาย เอ้ย ยังไหลอยู่ มาดีอยู่นะนิดนึง คิดว่าจะไม่มาซะแล้ว โอ้ก็ว่ารัวๆไปเลยสิคะ โอ้โห สวย มันก็มาอยู่นะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่ามาดีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มาแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหม สงสัยตึงจริงๆแหละ เชื่อแล้ว เฮ้ย ก็เงียบไปเลยสิคะ ไหลมา เออ นั่นแหละสวย อุ้ย มาอยู่นะทุกคน มาอยู่นะ เออ นั่นแหละ ปึ๊บ โอ้ย สวย เอ้ย อุ้ย ตุ๊บ ลงไหมเอ่ย จะลงไหมนะ โอ้ย สวยจัด ปึ๊บ นั่นแหละ ตุ๊บตุ๊บ เอาสั่นสั่นเออสวยสวยงาม ยู มาอยู่นะทุกคน มาดีอยู่เด้อ ก็เข้าฟรีไปเลยสิคะ คิดว่าจะไม่มาซะแล้ว เห็นเขาว่าตึงๆอะนะ เราต้องกำลาบหน่อยละเราต้องกำลาบหน่อยแหละ จะจ่ายไหมนะ โอ้โห อย่าบอกนะ เอ้ยมาอยู่เติบ เงียบแล้ว โอ้โห ของฟรีตุ๊บ แค่เนี้ย โอ้ยตายแล้ว เอิบ ปึ๊บเออนั่นแหละ ปึ๊บสวย เออมาว่ะ เอ้ยมาอยู่นะทุกคน ก็แตกไปเลยสิคะ จะจ่ายอยู่ไหม ไม่จ่ายแล้ว ขอดันต่อหน่อยแล้วกันนะทุกคน มันน่าจะจ่ายอีกอยู่ อาจจะเพิ่มเบ็ดกระตุ้นมันหน่อยละ เห็นเขาว่าตึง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 อ่ะก็ถือว่ายังตึงอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ ยังจ่ายให้อยู่ โอ้โห ยังไงยังไงต่อ ยังไงต่อ จะจ่ายอีกไหม ตุ๊บ สวย อือหือ เอ้ยมาอยู่ทุกคนตุ๊บไม่ต่อ สวยไหลมา ไหลมาเออนั่นแหละ ตายแล้ว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนแต่ก็พอได้อยู่อะ โอ้โหเสียดายวายมากเลย ปึ๊บโอ้โห มาเพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกันขอเบ็ด400แล้วกันนะ จะเป็นยังไงนั้น โอ้โหเบ็ด400ไปเฮ้ยโอ้โหเงียบจัดเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้เรื่องแล้ว คิดว่าเบส400นี่คือจะแบบว่าจ่ายหนักๆหรือว่า ไหลดีอะไรอย่างงี้นะเงียบกริบ จะดันต่อได้ไหมเนี่ยเราจะขิดซะก่อนนะ โอ้ย เงียบจัดดูดิดูดิโอ้ โอ้ยจะขิดไหมเนี่ย ไม่นะไม่นะไม่นะ แล้ว free game อะเข้าไม่ค่อยแบบว่าลื่นเหมือนแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้เข้ายากมาก มันต้องเข้าสักรอบแล้วแหละเธอมันจะไม่เข้าเลยไปไม่ได้อีกตัวหนึ่งตุ้มปองเอ้ยลงไหมเอ่ย เข้า free bet 400โชว์ไปทีตุ๊บตุ๊บโอ้ยเบล ตุ๊บตุ๊บนี่แหละลงรอบนี้ต้องลงแล้วไหมลงแล้วไหมเอ๊บไม่ลงอีกไอเบล มันจะไม่เข้าเลยเหรอมันก็ต้องเข้าหน่อยเหอะ ตุ๊บโอ้ยเบล โอ้ย จะกำหมัดไหมกูวันนี้ โอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยลุ้นว่ะทุกคนเอ้ยสวย ฟืนฟืนฟืนทุยทุยทุย จะบอกว่าฟื้นฟื้นไอเวล ฟื้นไหมเอ่ย ต้องฟื้นแล้วไหมเอ้ยนั่นแหละสวย เราต้องฟื้นเว้ยเอ้ยมาแล้วว่ะทุกคนเออนั่นแหละสวยไหลมาอีกดิเอ้ยเดี๋ยวแหละ เอ้ยคิดว่าจะขิดซะแล้วเฮ้ย ไม่นะเอ้ย ยังได้อยู่ โอ้ย หัวร้อนเลยทีนี้ <laughs> จะขิดไหมโอ้ยยังไหลอยู่ อะไรเอ่ยไม่ต่อด้วยโอ้ย อุ้ยจะเข้าฟรีไหมวะตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่าบอกเข้าฟรีไป400มาลงตุ๊บอุ้ยมาเฉยเลย เข้าฟรีเบส400นะครับ ต้องจ่ายแล้วไหม โอ้ยเกือบขิดแต่ทุกคนเหลืออยู่145 บาทเองอะโอ้ย ตาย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  จะได้ไหม ปึ๊บโอ้ย สวยปึ๊บเอ้ยมาว่ะทุกคนเริ่มฟื้นแล้วเริ่มฟื้นแล้ว ปึ๊บเอ้ยสวยนั่นแหละ จะได้คืนไหม ต้องฟื้นแล้วแหละจังหวะนี้เธอ ต้องมาแล้วแหละ ปึ๊บนั่นแหละ เอ้ยได้ฟรีไว้ปึ๊บอีกหนึ่ง เกือบจะขีดโอ้โห ใจสั่นเลยเมื่อกี้ ตึ๊บตึ๊บโอ้โห ว้าวไปอีกแล้วเอาได้ฟรีอีกหนึ่งครับผมปึ๊บนั่นแหละ สวยเอ้ยมาว่ะทุกคนเริ่มมาแล้วน้องวายมา เอ้ยปึ๊บโอ้ย ตึดึง ต้องแตกแล้วไหมทุกคนฟื้นเฉยว่ะเฮ้ย โอ้ยเอ้ยฟื้นเฉย แตกเฉยอ่ะทุกคน เกือบขิดดีครับผมโอ้ย เกือบ <laughs> จบฟรีนี่ก็คือไม่ดันต่อแล้วนะ <laughs> ถ้าดันต่อสงสัยจะขิดแน่ๆเลยอ่ะเอาแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ยเกือบขิดไม่ไหวจะเคลียร์ สวยงามเนี่ยจะแตกเฉยอ่ะทุกคน ถือว่าได้อยู่นะทุกคนเธอไม่ไปต่อละเด้อสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะผมไว้เจอกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชอเด้อบ๊ายบาย